สวัสดีนายหัวจ้า โอเคใช้แอปเรียบร้อย <coughs> มัวแต่พับผ้า มัวแต่พับผ้านู่นนี่นั่น หันมาอีกทีเอา10 โมงแล้ว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ เออ ยังไม่ทันได้กินข้าว กับข้าวก็ยังไม่ทันได้ทำนะ ต้มไข่ไว้3 ฟอง ต้มไข่ไว้3 ฟอง แล้วก็แบบว่า ไปหาพับผ้า ถ้าทำกับข้าวนานก็จะนานอีกก็จะไม่มีเวลากินข้าว เพราะต้องไปรับลูกสาวอีกนะทุกคน ทักทายทักทายทุกคนจ้า วันนี้ฉันก็มาในสภาพแบบเหมือนเดิมนะ สภาพแม่บ้านนะ ไม่ได้เข้าแอปฟ้านานอะ หมายถึงไอ้ตรงที่มันเป็น พวกการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวใช่ไหม ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ มันทำแบบ <laughs> มันทำให้ดูดีอะ แต่ว่ามันหาข้อมูลยากมากเลยอะ จะไปทำตรงอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เห็น มันไม่เหมือนแต่ก่อนอะทุกคน มันทำยากกว่าเดิมอะ เออ จักว่าเข้าเมนูไหนอะไรยังไงหรอก โอ้ วุ่นวายวายป่วงหมด ไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ไว้อย่างนั้นก่อน ปวดหัว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ไลฟ์สดจากประเทศสโลวาเกีย แบต 25% ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าว เพราะว่ามีเวลาจำกัด ทำงานบ้าน ต้มไข่3 ฟอง ต้มไข่3 ฟองกินกับปลาร้าบอง <coughs> มีปลาร้าบอง เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนนะ กินกับโค้กขาดน้ำแข็งไม่ได้ มันหวานเกินโค้กนะ มันต้องกินกับน้ำแข็งนะ เดี๋ยวโอกาสดีๆนะจะทำน้ำยาขนมจีนกิน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะขอบคุณที่รอกันนะคะ7ท่านดูฝากไลค์ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ตื่นเช้ามาฝนตก ฝนตกตั้งแต่ตี 4ตี 5นะคะ เช้ามาเปียก <coughs> เห็นมันเปียก แล้วก็ ตอนนี้แดดออกแล้ว แดดออกแล้วไม่มีลม แต่ไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะหนาวหรือเปล่านะตอนเนี้ย พอเมื่อเช้าก็หนาวนิดนึง เมื่อเช้าก็ใส่เสื้อแขนยาวให้น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะทุกท่านจ๋า รับสมัครคนคุยและอัตรารับสมัครท่านผู้ชมรายอัตรานะคะ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนขาดอีก5คนนะ ขาดอีก5คนจะครบ10ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พี่โอมาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสวัสดีพี่โอมา ข้าวไข่ต้ม3ฟอง มัวแต่ทำงานบ้าน <coughs> มัวแต่ทำงานบ้านก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ต้มไข่ก่อน <laughs> ต้มไข่3ฟอง เดี๋ยวจะไปรับสาวไม่ทันเพราะว่าสาวเลิกเรียน 11 โมง เมื่อเช้าเกือบนอนตื่นสาย ดีนะรู้สึกตัวตอน 7:05 เพราะว่า 7 โมงนี่คือเป็นเวลาที่ต้องตื่นแล้วนะทุกคน ต้องตื่นไป พาลูกสาวไปเรียน พาลูกสาวไปเรียน เกือบนอนลืม <coughs> ไปรับลูกสาวเสร็จมาก็จะพับผ้านะทุกคน พับผ้า <coughs> ป้อนข้าวน้องนะ แล้วก็พาน้องทำกิจกรรม ไม่รู้จะทำอะไรดีตอนเนี้ย <laughs> อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่มีกิจกรรมพาน้องทำอ่ะ น้องจะวนมาแต่หน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอมือถือนะ อยากลดหน้าจอให้นาง เจริญอาหาร กินไปเลยไข่ไก่เลี้ยงเอง โอ้ <laughs> ไม่มีสาร ไม่มีหัวอาหารปน ใช่ไหม <coughs> ตอนอยู่ไทยหนูไม่ค่อยได้กินไข่นะพี่โอมา มาอยู่นี่หนูรู้สึกว่าหนูชอบไข่มากเลย มันมีหมดนะ หมูหมากาไก่ในตู้อะ มันมีเยอะเกินจนแบบว่า เหมือนมันแช่นานแล้วมันเสียนะ เวลาเอามากินแล้วมันไอเนี่ย ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย สวัสดี สวัสดี I have breakfast now นะ I have breakfast now boss my boss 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 เรียกบอสไว้ก่อน บอสปุ้มปุ้ย Yes, breakfast time. And where are you? And where are you now? Where are you now? ปุ้มปุ้ย I fast. Yeah. You eat everything. <laughs> You eat a lot. อืม ไลบุดา ไปแล้วเหรอพี่โอมานพี่โอมานในหัวไปแล้วยังเนี่ย <laughs> Big belly <laughs> You can exercise นะ กินได้ทุกวันแต่โอมากินเยอะเกินเป็นคอเลสเตอรอลเริ่มแก่ ก็ลดลงลดลงลดลงนิดนึง อืมไม่โอมา พูดเหมือนอายุเยอะเลยนะ ทางนี้ก็30จะทางนี้จริงๆก็37แล้วนะ แต่มันแค่ยังไม่บริบูรณ์แค่นั้นเอง หนูก็36ย่าง37นะพี่โอมา แล้วหนูกินไข่เป็นไงบ้าง เออ My doctor said boom boom with exercise เอ้ย แต่ละมือแต่ละ day จ้า จ้าจ้าจ้า ปุ้มปุ้ย <coughs> เดี๋ยวจะบล็อกนะ <coughs> <coughs> ทางนี้ก็อายุ37แล้วทุกคน ย่าง37กินไข่เยอะได้ไหมอ่ะ 2-3 ฟอง บางทีกินไข่2เวลานะ ไข่เจียวบางทีก็ทอดครั้งละ3ฟองนะ ไข่เจียว ไข่ต้มก็ครั้งละ3ฟอง พอเวลา He tell me to find wife and who tell you and who tell you อืม อืม คุยไปคุยมาก็จะเป็นประสาทแล้วเนี่ย นะ เด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ <coughs> ปุ่มปุ่ยเป็นประสาทมันเนี่ย แมงวันเยอะมากเลยนะมันนะ มันเข้ามายังไงก่อน ฉันปิดประตูบ้านก่อนนะ แล้วมันชอบเข้ามา แล้วถ้าเกิดว่ามันได้กิน thank you thank you ถ้าเกิดว่ามันได้กินพวก กระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนกลิ่นเนื้ออย่างเงี้ย อยู่ในถังขยะอย่างเงี้ยมันก็มานะ บางทีเอาไปทิ้งแล้วนะมันก็ยังมาอยู่ เลอะเยอะมากเลยเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ย แมลงวัน นะ 10:30แล้ว จะไปหาทำคลิปอะไรดีกับลูกสาว <laughs> กิจกรรมแม่ลูก สองสาว ไปลัดเลาะรอบหมู่บ้านอะ ต้องให้ลูกสาวนั่งรถเข็นไปนะ ถ้าเกิดว่าเดินจูงมือนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนางจะชอบ วิ่งลงถนน ทำอะไรลำบาก เดี๋ยวไปนะทุกคนนะ บ๊ายบายนะ พี่มาในหัวไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย